ณ หมู่บ้านเล็กๆในภูเขาสูง ทาโร่ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม กำลังเก็บเกี่ยวข้าวในไร่ข้าวของครอบครัว ท่ามกลางแดดร้อนแรงและลมที่พัดแรง เสียงเกวียนไม้ที่บรรทุกข้าวเต็มที่ดังเคลื่อนตัวไปในระยะห่าง ทาโร่หยุดพักและมองขึ้นไปที่ภูเขาใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่ในความเงียบสงบ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้และใบไม้ร่วงลงสู่พื้นดิน ทาโร่คิดในใจชีวิตมันคืออะไร ทำไมต้องทำทุกอย่างซ้ำๆตลอดเวลา ถ้าเราตายไปแล้ว ทุกอย่างจะยังคงเหมือนเดิมไหม ภูเขานี้ยังยืนหยัดมั่นคง แต่ข้ายังสงสัยอยู่ทุกวัน ทาโร่ถอนหายใจยาวและมองดูชีวิตที่วงเวียนอยู่รอบตัว เขาพยายามหาคำตอบในความเงียบสงบของธรรมชาติ แต่คำถามยังคงหมุนวนอยู่ในใจ ทาโร่เดินไปตามทางที่ทอดยาวเข้าไปในป่า เสียงเท้าที่เดินบนใบไม้แห้งดังเคลื่อนที่เบาๆ เขาเห็นอาจารย์เซนผู้เฒ่ากำลังนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ที่กว้างขวาง ลมเย็นๆพัดผ่านหน้า ทาโร่เดินเข้าไปใกล้และถามด้วยความสงสัย ทาโร่ ท่านอาจารย์ข้ารู้สึกสับสนในชีวิต ข้าควรทำอะไรเพื่อหาความหมายของมัน อาจารย์เซนเปิดตาขึ้นช้าๆและยิ้มให้ทาโร่ ชายแก่ผู้มีผมขาวยาวจนถึงบ่า เงียบสงบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างเขา อาจารย์เซน ชีวิตคือการเดินทาง ทาโร่ไม่มีสิ่งใดที่มั่นคง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เหมือนลมที่พัดผ่านหญ้าหรือเหมือนแม่น้ำที่ไหลไป ทาโร่ยืนนิ่ง นึกตามคำพูดของอาจารย์ แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม ทาโร่ยืนคิดตามคำพูดของอาจารย์เซน แสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาทำให้บรรยากาศอบอุ่น แต่ทาโร่กลับรู้สึกเหมือนหัวใจหนาวเย็น ทาโร่พึมพำ ท่านบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่มั่นคง แต่ทำไมความรู้สึกของข้าไม่เหมือนกัน ทุกสิ่งที่ข้ารักกำลังหายไป ทาโร่ยืนสงบเงียบมุมสาย ลมเบาๆพัดผ่านใบไม้ เสียงกรอบแกรบของใบไม้ที่หล่นลงมา ทำให้เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกๆวินาที อาจารย์เซน ถ้าเราไม่ยึดติดกับสิ่งใด เราจะพบกับอิสระและความสงบจากการไม่ยึดมั่น เหมือนน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดยั้ง หรือเหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสลม ทาโร่เดินกลับบ้านแต่ทันใดนั้นฝนเริ่มตกหนัก ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีดำและลมพัดแรง เสียงฟ้าร้องดังมาในระยะใกล้ เขารีบหาที่หลบฝนในศาลาเก่าๆข้างทาง ศาลามีหลังคามุงจากที่เก่าแก่ และมีช่องประตูให้แสงลอดเข้ามาบางส่วน ทาโร่ในใจ ถ้าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ทำไมเราต้องดิ้นรนอยู่ทุกวัน ทำไมไม่ยอมรับทุกสิ่งตามที่มันเป็น ทาโร่ยืนนิ่งอยู่ในความมืดมิด สังเกตเห็นแสงจากฟ้าผ่านช่องประตูศาลาที่เปียกโชก ฝนตกลงมาแรงแต่เขากลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดินไป ทาโร่นั่งลงและคิดถึงคำพูดของอาจารย์ zen เขาหลับตาลงและปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปตามสายฝนที่ตกลงมา เสียงฝนกระทบหลังคากระเบื้องดังชัดเจน ทาโร่ค่อยๆหายใจลึกและผ่อนคลาย ทาโร่พึมพำไม่มีสิ่งใดที่มั่นคง แล้วข้าจะหาความหมายในชีวิตได้อย่างไร ถ้ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทาโร่พยายามหาคำตอบจากภายใน แต่การรับรู้ถึงความไม่แน่นอนทำให้เขารู้สึกอ่อนล้า เขาเริ่มตั้งคำถามถึงการยึดติดกับสิ่งต่างๆในชีวิต เมื่อรุ่งเช้าฝนหยุดตก ทาโร่ลุกขึ้นและเริ่มเดินทางต่อไป แม้แต่แดดยามเช้าที่สาดส่องลงมาจากฟ้า ก็ยังไม่สามารถทำให้เส้นทางที่เคยราบรื่นกลับเป็นเหมือนเดิม เส้นทางที่เคยคุ้นเคยกลับเต็มไปด้วยดินโคลนที่ลื่นไหลและหินก้อนใหญ่ขวางทาง เสียงฝีเท้าของทาโร่ในดินโคลนดังขึ้นเป็นจังหวะ เขาต้องใช้ความพยายามในการทรงตัว ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด ทาโร่มองทางเดินที่ลื่นไหล ทำไมทุกอย่างมันยากไปหมด เมื่อไหร่ที่มันจะจบ ทาโร่ยืนอยู่ท่ามกลางทางที่ขรุขระ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถไปต่อได้ ความเหนื่อยล้าจากทั้งร่างกายและจิตใจถาโถมเข้ามา ทาโร่ค่อยๆหายใจลึกๆและตั้งสติ แม้ว่ามันจะยาก แต่เขายังคงพยายามก้าวไปข้างหน้า ทาโร่ลื่นล้มหลายครั้ง ขาของเขาหยุดนิ่งเมื่อเหยียบเข้าไปในหินก้อนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้โคลน ขาข้างหนึ่งของเขาบาดเจ็บจากการกระแทกและปวดแสบปวดร้อนจนแทบจะยืนไม่ไหว ทาโร่รู้สึกท้อแท้และอยากจะยอมแพ้ ร่างกายอ่อนล้าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขานั่งลงบนพื้นเปียกชื้น น้ำตาไหลรินจากขอบตา ความรู้สึกหมดหวังเริ่มครอบงำทุกอณูของเขา ทาโร่ท่าทางหมดหวัง ข้าไม่อยากเดินต่อไปแล้ว ข้ามีแค่ความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวด ชีวิตนี้มันยากเกินไปแล้ว ทาโร่พยายามยืนขึ้นอีกครั้งในสภาพที่ท้อแท้ แม้จะรู้ว่ามันเจ็บปวดมาก แต่ก็ยังคงมีเสียงหนึ่งที่เรียกให้เขาเงยหน้าขึ้นมา เขาหันไปพบชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนก้อนหินข้างทาง ท่าทางสงบและรอยยิ้มอ่อนโยนของชายชราทำให้ทาโร่รู้สึกว่ามีความสงบแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ ทาโร่ ท่านครับช่วยข้าได้ไหม ข้ารู้สึกเหนื่อยและท้อถอย ชีวิตมันยากเกินไป ชายชราพยักหน้าช้าๆและยิ้มให้ทาโร่ ในตาของเขามีความสงบเสมือนว่าผ่านการเดินทางมาไม่น้อย ชายชรา ยิ้ม เจ้าจะรู้ได้ว่า เส้นทางนี้มันไม่ใช่เรื่องของความเร็วและแรง แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทุกสิ่งที่ทำให้เจ้าเหนื่อยและกลัว และเดินอย่างช้าๆเหมือนน้ำที่ไหลผ่านหิน ชายชราพูดพลางยกมือขึ้นและชี้ไปที่แม่น้ำสายเล็กๆ ที่ไหลผ่านใกล้ๆที่พวกเขานั่งอยู่ น้ำไหลเย็นๆออกเสียงเบาๆ ชายชราดูน้ำสิมันไม่เคยหยุดไหลแม้จะมีหินขวางอยู่ แต่มันยังคงเดินทางต่อไป เพราะมันไม่ได้ต่อสู้กับหิน แต่มันยอมรับมันและไหลผ่านไป ชายชราเริ่มเล่าให้ทาโร่ฟังถึงความสำคัญของการปล่อยวางและการเดินไปข้างหน้าโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ชายชราเจ้าจะรู้ว่าการเดินทางไม่ใช่การแข่งขันหรือการพิสูจน์ว่าใครเก่งกว่า แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเดินไปข้างหน้าและยอมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นฝนหรือแดดทุกสิ่งจะมาและไป มันไม่ยั่งยืนหรอก ชายชราหันมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้น เหมือนกับว่าทุกสิ่งเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง ชายชรา หากเจ้าไม่สามารถหยุดการไหลของแม่น้ำได้ เจ้าก็แค่ปล่อยให้มันไหลไปตามทางของมัน ทาโร่เริ่มตั้งสติและค่อยๆหายใจเข้าลึก เขามองไปที่ชายชราและรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ทาโร่เริ่มเดินตามคำแนะนำของชายชรา เขาเดินอย่างช้าๆก้าวที่มั่นคงแต่ไม่เร่งรีบ ไม่ได้มองไปที่ปลายทางอีกต่อไป แต่เพียงแค่ก้าวไปข้างหน้าอย่างสบายๆ ทุกๆก้าวมีความหมายแม้จะยังมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้า เสียงของธรรมชาติยังคงอยู่รอบตัว เสียงใบไม้ขยับจากลม เสียงน้ำไหลในลำธาร และเสียงสัตว์ป่าแว่วมาจากในป่าไกลๆ ทุกอย่างดูเงียบสงบและเต็มไปด้วยความหมาย ทาโร่รู้สึกว่าความท้อถอยเริ่มเบาบางลง ความเจ็บปวดจากการเดินทางเริ่มลดน้อยลง เมื่อเขาเดินไปด้วยจิตใจที่เบาและไม่ยึดติด ทาโร่คิดในใจ การเดินทางมันไม่ใช่เรื่องของการไปถึงปลายทาง แต่คือการเดินไปในแต่ละขั้นตอน และยอมรับว่าทุกๆก้าวคือการเรียนรู้ ทาโร่หยุดมองไปข้างหน้า ลมหายใจของเขากลับมาเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เขารู้สึกถึงความสงบภายในที่เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย ระหว่างทางทาโร่เห็นผู้คนมากมายที่กำลังดิ้นรนทำสิ่งต่างๆ บางคนเดินตามเส้นทางที่ผิด บางคนกำลังปีนป่ายเพื่อไปสู่ความฝันของตน ทุกคนมีความเหน็ดเหนื่อย และมีเส้นทางของตัวเอง บางคนมีความหวังในแววตา บางคนดูเหมือนจะสูญเสียทิศทาง ทาโร่ยืนอยู่ในทางเดินที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงของผู้คนที่ผ่านไปมา เขามองดูผู้คนเหล่านั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทาโร่มองดูผู้คนที่เดินผ่านไป ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ทุกคนก็มีความทุกข์และความฝัน แต่ทำไมบางครั้งเส้นทางของพวกเขาดูเหมือนจะลำบากกว่าของเรา เสียงลมพัดผ่าน ทำให้ทาโร่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกก้าวที่เดินไป เขากำลังมองหาคำตอบจากผู้คนที่เขาเห็น ขณะที่ทาโร่เดินไปข้างหน้า ทันใดนั้นเขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งตกจากต้นไม้สูง และร้องไห้เสียงดัง เขารีบวิ่งเข้าไปหาด้วยความห่วงใย ทาโร่ช่วยประคองเด็กชายที่ล้มลงแล้ว ถามด้วยความวิตกกังวล ทาโร่ ทำไมเจ้าถึงปีนขึ้นไปจนล้มลง เจ้ารู้ไหมว่ามันอันตราย เด็กชายสะอื้นด้วยน้ำตา ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ เด็กสะอื้น พ่อบอกว่า ถ้าฉันไม่ปีนต้นไม้ฉันจะไม่รู้จักว่าความสำเร็จมันคืออะไร แต่ทำไมตอนนี้ข้ารู้สึกเจ็บปวดจัง ทาโร่มองไปที่เด็กชายที่อยู่ในอาการเจ็บปวด แล้วเขาก็นั่งลงข้างๆ และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทาโร่ เจ้าจะรู้ว่าความสำเร็จมันไม่ใช่แค่การปีนขึ้นไปสูงๆ แต่มันคือการเรียนรู้จากการล้ม ทุกครั้งที่เจ้าล้มลง เจ้าจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆ ทาโร่ยืนขึ้นและช่วยเด็กชายให้ลุกขึ้น เขาจับมือเด็กชายเบาๆก่อนจะพูดให้กำลังใจ ทาโร่ ชีวิตไม่เคยง่ายหรือยาก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเรียนรู้ เจ้าต้องหาทางเดินในแบบของตัวเอง อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะการล้มเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ทาโร่ยิ้มให้เด็กชายที่ตอนนี้เริ่มสงบลง เขาหันไปมองเส้นทางข้างหน้า และคิดถึงคำพูดของอาจารย์ zen ที่เคยบอกไว้ว่า ทุกการเดินทางคือการเรียนรู้ เขาเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางของตัวเองเริ่มชัดเจนขึ้น ทาโร่เดินต่อไป โดยที่ในใจยังคงมีคำถามมากมาย เขาเดินมาถึงทางที่เคยราบเรียบ แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยขวากหนาม และพุ่มไม้หนา ทาโร่หยุดมองไปที่เส้นทางที่ยากลำบากนั้น รู้สึกถึงอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟัน ทาโร่มองทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ทำไมมันต้องยากขนาดนี้ ข้าจะทำอย่างไรต่อไป เสียงลมพัดผ่านใบไม้และเสียงกรอบแกรบของหนามไม้ ทำให้ทาโร่รู้สึกว่าทางที่เขากำลังเดินอยู่นั้น ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาก้าวไปข้างหน้า แม้จะเต็มไปด้วยความสงสัยในใจ เขารู้ว่าเส้นทางนี้ต้องการความอดทนและการกล้าหาญ ท่ามกลางความเงียบ ทาโร่ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินตามเขามา เขาหันไปและเห็นอาจารย์ zen ยิ้มให้เขา อาจารย์ zen ยิ้ม จำคำที่ข้าพูดไว้ไหม ทุกสิ่งในชีวิตคือการเดินทาง ข้าจะไม่ตอบคำถามใดๆแต่ข้าจะเดินไปกับเจ้า ทาโร่รู้สึกแปลกใจที่อาจารย์ zen ปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้ เขายิ้มบางๆและเริ่มเดินต่อไปพร้อมกับอาจารย์ zen ทาโร่ ท่านไม่ตอบคำถามข้าหรือ อาจารย์ zen ยิ้มอีกครั้ง ข้าจะไม่ตอบคำถามที่เจ้าถาม แต่ข้าจะเดินไปกับเจ้าเพื่อให้เจ้าค้นหาคำตอบในตัวเอง ความจริงมันอยู่ในทุกก้าวของการเดินทาง ไม่ใช่ในคำตอบที่เราคาดหวัง ทาโร่คิดตามคำพูดของอาจารย์ zen และรู้สึกถึงความสงบที่เริ่มก่อตัวในใจ ทาโร่ยืนอยู่ในทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความท้อแท้จากการเดินทางอันยาวนาน เขาหันไปมองอาจารย์ zen ที่เดินเคียงข้างเขา ใบหน้าของเขาฉายแววสับสนและสงสัย ทาโร่ ท่านบอกว่าชีวิตคือการเดินทาง แต่ทำไมมันยากจัง ทุกก้าวที่ข้าก้าวไปเหมือนกับการเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงทุกรูปแบบ ข้ารู้สึกเหมือนกำลังเดินไปในทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด อาจารย์ zen ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะหยุดยืน และมองไปที่ทาโร่ด้วยสายตาที่อบอุ่น อาจารย์ zen ชีวิตที่ยากลำบากไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการเปิดโอกาสให้เจ้าหาเรียนรู้ในทุกๆความท้าทายที่พบเจอ สิ่งสำคัญคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าต้องไม่หยุดเดินต่อไป ลมเย็นๆพัดผ่านมาเสียงใบไม้ที่ขยับไปตามลมทำให้บรรยากาศดูเงียบสงบ ทาโร่เริ่มหายใจลึกขึ้น พยายามทำใจให้สงบและตั้งสติ อาจารย์ zen ยิ้มให้ทาโร่ด้วยท่าทางที่เข้าใจในความรู้สึกของเขา การเดินทางที่ยากลำบากไม่ได้หมายความว่าจะต้องหยุดพัก ทุกก้าวที่ทาโร่ได้เรียนรู้คือการก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง อาจารย์ zen ยิ้ม การเดินทางคือการเรียนรู้ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายสิ่งสำคัญคือเราเดินต่อไป เหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปข้างหน้า มันไม่มีวันหยุดและไม่ยึดติดกับสิ่งที่อยู่ข้างทาง ทาโร่เงียบไปสายตาของเขามองไปที่ทางเดินที่ขรุขระ แต่ในหัวใจเขาเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงบางอย่าง เหมือนกับคำพูดของอาจารย์ที่ทำให้เขารู้สึกมีพลังมากขึ้น ทาโร่เงยหน้าขึ้นมองไปที่เส้นทางที่ยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรค เขาก้มลงมองเท้าของตัวเอง ขาของเขาหมดแรงจากการเดินทางที่ยาวนาน แต่เขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจเดินต่อไป ทาโร่ยิ้มบางๆและค่อยๆยกเท้าขึ้นก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าทางจะเต็มไปด้วยหนามและหิน แต่ทาโร่ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป ทาโร่พึมพำบางทีความยากลำบากก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ถึงแม้จะเหนื่อยล้าแต่ข้ารู้ว่าทุกๆก้าว มันนำข้าไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เสียงเท้าที่สัมผัสดินเหนียวทำให้ทาโร่รู้สึกถึงความมั่นคงในตัวเอง เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ โดยไม่หันกลับไปมองความยากลำบากที่ผ่านมา ในที่สุดหลังจากการเดินทางที่ยาวนาน ทาโร่ก็มาถึงปลายทางที่เขาคาดหวังไว้ แสงแดดอ่อนๆส่องกระทบไปยังภูเขาที่อยู่ไกลๆ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดหมายที่เขาตามหา ทาโร่ยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม เขาหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงความสงบที่ล้อมรอบตัวเขา ทาโร่คิดในใจ ข้าเดินมาไกลขนาดนี้ แต่สิ่งที่ข้าได้เรียนรู้คือความไม่แน่นอนคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า เราจะไม่รู้ถึงความงดงามของชีวิตถ้าไม่มีความไม่แน่นอน มันทำให้ทุกก้าวของเรามีความหมาย ทาโร่มองไปที่ท้องฟ้า รู้สึกเหมือนตัวเองได้รับการปลดปล่อยจากภาระหนักๆที่เขาแบกรับมา ทาโร่ยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและมองท้องฟ้าอย่างสงบ ในที่สุดเขาก็เข้าใจถึงความจริงที่อาจารย์ zen ได้สอนให้เขารู้ ทาโร่ยิ้มไม่มีสิ่งใดที่มั่นคง ทุกสิ่งต้องเดินไปตามเวลาของมัน ทุกการเปลี่ยนแปลงมีเหตุผลของมันเอง ข้าจะไม่ยึดติดกับอะไรอีกแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีทองอ่อนๆ ขณะที่แสงแดดเริ่มลับขอบฟ้า ทาโร่ยิ้มอย่างอ่อนโยน และรู้สึกว่าการเดินทางนี้ไม่ได้สิ้นสุดที่ปลายทาง แต่มันเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันที่เขาก้าวไป ทาโร่พึมพำ การเดินทางนี้ไม่ได้จบแค่ที่นี่ มันจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในทุกๆก้าว ทาโร่ยิ้มให้กับโลกใบนี้ ก่อนจะก้าวเดินต่อไปในทิศทางที่เขาเลือกเดินเอง